Hobby Bear สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Hobby Bear ช่องที่จะมารีวิวของเล่นทั้งใหม่เก่าหรือที่น่าสนใจที่ผมเล่น คุณเล่น หรือใครๆก็เล่น วันนี้นะครับผมจะมารีวิวงานหุ่นผู้กล้าจากค่าย Kotobukiya นั่นเองห่างหายกันไปนานมากๆเลยนะครับกับซีรีส์ผู้กล้าของค่าย Kotobukiya นะตัวสุดท้ายที่ประกอบก็คือสกายโกรันโอ้นานมากนานมากต้องขอบอกว่าเซตผู้กล้าเซตนี้ของโคโตบุกิเนี่ยเขาเน้นจุดขยับนะครับไม่สามารถแปลงร่างได้นะตัวที่จะเอามารีวิววันนี้นั่นก็คือ จานจานจาน หลายๆคนเห็นหน้ากล่องแล้วคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันใช่ไหมครับนั่นก็คือเจ้า DA-GARN X ครับ เอาลงก่อนบังหน้า ต้องบอกว่าเจ้าตัวนี้หลายๆคนรู้จักเพราะมันฉายที่ช่อง 7 บ้านเรานะครับที่สำคัญมันรีรัน 2-3 รอบด้วยนะ รู้สึกจะฉายจนจบนะครับเจ้า DA-GARN X ตัวนี้นะผมก็ได้ดูแบบไม่ประติดประต่อเท่าไหร่นะครับได้ดูแบบไม่ประติดประต่อเท่าไหร่นะก็เนื้อเรื่องสนุกดีนะครับเนื้อเรื่องสนุกดีนะตัวหุ่นทำออกมาได้ดีสวยครับนี่มาดูกันเมื่อประกอบเสร็จแล้วน้องก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ต้องขอบอกว่าถ้าประกอบแล้วออกมาแบบนี้เลยเป๊ะๆเลยเนี่ย สวยครับดีครับ ของที่เขาให้เรามาก็จะมีดาบมีปืนนะครับแล้วก็ส่วนหน้าอกเนี่ยมันสามารถแยกออกเป็นท่าปล่อยลำแสงแบบนี้ได้นี่ นี่จุดขยับไม่ต้องพูดถึงนะครับเจ้าตัวนี้น่าจะขยับได้ดีนะถ้าเทียบกับสกายโกรันที่เคยประกอบไปเนี่ยจุดขยับถือว่าดีมากๆเลยนะครับนี่ตัวงานตัวพลาสติกผมยังไม่เห็นเลยนะครับเพราะว่าได้มาก็เอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะครับมาเปิดพร้อมๆกันนะว่าตัวงานตัวพลาสติกเขาจะเป็นยังไงนะครับไปเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องเจ้า DA-GARN X ดูงานข้างในกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงไปเปิดกล่องกันเลยครับ เอาละครับมาเรามาเปิดกล่องกันเลยอึบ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 โอ้ ผมก็เขย่าแรงไปอ่ะดูสิมันไหลกองรวมกันหมดเลยนะอ่ะมา เรามาดูทีละช่องกันเลยนะครับนี่ ช่องนี้ เป็นชิ้นส่วนพลาสติกสีดำนะครับดูแล้วน่าจะเป็นช่วงเท้ามั้งอันนี้เดาเอานะครับตัวนี้เป็นแผงเบิ้ลนะครับสำหรับถุงนี้นะหน้าหลังเหมือนกันนะครับก็ตัวงานมีรายละเอียดมี detail นะครับเห็นไหมเอ่ยนี่ อาจจะมืดไปหน่อยนะครับเป็นสีดำนะถุงถัดมาเป็นสีแดงครับตัวพลาสติกผมว่าโอเคนะ ช่วงหลังๆเนี่ยงาน Kotobukiya เนี่ย ผมว่าเขาทำออกมาได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เหมือนแข่งกันนะระหว่าง Kotobukiya กับกู๊ดสมายนะครับ นี่เดี๋ยวเราต้องประกอบดูนะว่าประกอบเสร็จแล้วตัวงานจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นแผงสีดำนะครับอันนี้น่าจะเป็นส่วนหน้าอกมั้งถ้าผมเดาไม่ผิดนะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยน่าจะเป็นแผงจอยข้อต่อต่างๆนะครับนี่ มันมาเป็นแผงเล็กแผงน้อยอ่ะแสดงว่ามาตัวไม่ใหญ่แน่เลยอันนี้เป็นแผงสีขาวนะครับสีขาวมาดีอยู่นะสวยด้วย นี่ น่าจะเป็นช่วง ต้นขาต้นแขนนะครับนี่ต้นขาต้นแขนนะสองแผงนี้นะครับ มา แผงนี้เป็นแผงสีม่วงเป็นจอยข้อต่อต่างๆนะครับแผงหน้าแผงหลังเหมือนกันนะนี่เป็นแผงเบิ้ลนะครับ มา ต่อมาอันนี้เห็นได้ชัดเลยว่าอันนี้เป็นขานะครับชิ้นใหญ่ๆเลยนะนี่ โอ้ใช้ได้นะครับก็ดูแล้วถ้าเทียบกับนิ้วก็ตัวไม่น่าจะใหญ่มากนะครับน่าจะเข้าประมาณไฮเกรดนะครับเดี๋ยวต่อเสร็จก็เดี๋ยวลองมาวัดดูนะแล้วก็อันนี้มีดาบอยู่ตรงนี้นะครับ นี่แล้วก็เป็นส่วนของปีกนะครับ แอบเสียดายนิดนึงนะเขาน่าจะทำให้มันแปลงร่างได้นะครับ อันนี้เป็นในส่วนของจอยแล้วพาสมือนะครับนี่ ที่พูดไม่ออกเมื่อกี้นี้คือที่สะดุดก็คือด้านหลังครับ ให้มือมาเยอะมากให้มือมาหลายคู่มากเลยนะเนี่ยเห็น ด้วยตาอยู่ประมาณ 5-6 คู่นะครับ 5-6 คู่นะเดี๋ยวเราต้องมาประกอบกันนะครับว่าประกอบเสร็จแล้วเขาจะให้มือมาทั้งหมดกี่คู่นะครับ แผงนี้เป็นแผงสีแดงนะครับเห็นหลักๆเลยเนี่ยเป็นดาบนะฮะตัวงานพลาสติกสีแดงทำออกมาได้ดีแล้วสวยนะครับสวยนะนี่ ด้านหลังเป็นขาครับแล้วก็เอว น่าจะเป็นช่วงเอวช่วงตัวนะครับ นี่ มาแผงสีน้ำเงินอันนี้เป็นถุงสีน้ำเงินนะครับอันนี้น่าจะเป็นแพ็คหลังของตัวดาการนะครับนี่ แต่อันเนี้ยด้านหน้าเนี่ยแผงเนี้ยไม่รู้เป็นอะไรนะครับเดี๋ยวเราประกอบกันก็น่าจะรู้นะว่าเป็นอะไรนะครับมา มันมาเป็นแผงเล็กแผงน้อยแผงย่อยจังเลยเนี่ย แผงสีม่วงอีกนะครับเป็นจอยข้อต่อเหมือนเดิมนะแล้วก็แผงสีเหลืองครับ ผมชอบแผงสีเหลืองของเขานะคือเป็นสีเหลืองที่สดและสวยดีนะครับนี่ มา แผงนี้เป็นแผงสีขาวนะครับหน้าหลังเหมือนกันนะเป็นแผงเบิ้ลนะครับไม่รู้เป็นส่วนไหนนะแต่อันนี้เหมือนจะเป็นปีกนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะครับ มาหยิบออกมาอันนี้เป็นแผงสีดำ ไม่รู้ว่าเป็นปืนหรือเปล่านะเป็นแผงเบิ้ลนะครับหน้าหลังเหมือนกันนะนี่ มีอีกไหมโอ้มีเยอะเลย อันนี้เป็นแผงสีดำนะครับน่าจะเป็นจอยข้อต่อนะครับนี่ แล้วก็ อันนี้เป็นแผงใสนะครับ นี่น่าจะเป็นตรงหน้าอกแล้วก็ตรงดาบมั้ง เดี๋ยวตอนประกอบเราน่าจะได้รู้กันและถุงสุดท้ายครับเป็นส่วนที่ลงสีมานั่นก็คือเขากับหน้านะครับนี่เขานะ แล้วก็อันนี้หน้านะครับลงสีมาให้นะครับระวังหายนะมันถุงมันแค่นี้เองนะถ้าใครซื้อตามไปนะครับแล้วก็มาเจอคู่มือครับ นี่เล่มคู่มือน่ารักมาก หน้าปกก็จะเป็นเหมือนหน้ากล่องนะครับด้านหลังก็จะเป็นดาการในทีวีนะครับนี่เวอร์ชันทีวีนะ ต้องบอกว่าเขาทำออกมาได้คล้าย ตัวในทีวีมากๆเลยนะครับอันนี้แผงอะไรก็ไม่รู้แหละ เก็บไปก่อนมานับแผงกันดีกว่า มีทั้งหมดกี่แผง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 28หน้า1เป็น29เขา1เป็น30นะครับ วิธีการประกอบดูแล้วไม่ยุ่งยากเอ๊ะ เฮ้ยไม่มีสติกเกอร์ ไม่มีสติกเกอร์นะครับไม่มีสติกเกอร์นะในคู่มือก็บอกว่าไม่มีสติกเกอร์นะจากแผงที่เราดูกันก็ไม่มีสติกเกอร์นะครับงานนี้ผมชอบเลยไม่ต้องนั่งแปะสติกเกอร์นะ วิธีการประกอบก็ไม่น่าจะยุ่งยากอะไรนะครับไม่น่าจะยุ่งยากอะไรนะ คิดว่าน่าจะประกอบแป๊บๆก็น่าจะเสร็จนะครับ จากที่ดูนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือเจ้า DA-GARN X เนี่ยเขาจะมีหุ่นอีกตัวหนึ่งซึ่งมารวมร่างกับเขาเป็น ถ้าจำไม่ผิดจะเรียกซูเปอร์ดาการ X ไหมอะถ้าผมจำไม่ผิดนะ คิดว่าเขาน่าจะออกหุ่นตัวนั้นออกมานะครับแล้วก็เพราะบางชิ้นส่วนเนี่ยมันสามารถถอดแล้วก็มีตัว จุ๊บ มีตัวจุ๊บมีตัวที่ถอดออกได้เนี่ยอย่างเช่นข้างขาแบบนี้ เห็นป่ะ นี่คิดว่าอีกตัวหนึ่งน่าจะออกมาแน่นอนครับแต่ว่าคงจะเอาบางชิ้นส่วนมารวมร่างกับตัว DA-GARN X นะครับยังไงก็รอติดตามดูกันนะ นี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเจ้า DA-GARN X นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาประกอบเจ้า DA-GARN X ตัวนี้ให้เสร็จเป็นตัวแล้วมาดูกันดีกว่านะครับว่าประกอบเสร็จแล้วน้องจะเท่ขนาดไหน ไปประกอบกันเลยครับ แต่แดนแล้วผมก็ประกอบเจ้า DA-GARN X เสร็จแล้วนะครับต้องขอบอกว่าสีสันตรงปกมากๆเลยนะนี่เมื่อมาเทียบกับตัวที่เป็นการ์ตูนแล้วสีสันสำเนาถูกต้องครับใช่ครับ สีสันตามการ์ตูนเป๊ะๆเลยครับตัวงานไม่มีสติกเกอร์มาให้เราแปะนะครับ สีก็เนี่ย เกือบ 90% เลยนะเกือบ 90% เลยนะครับตัดเส้นอีกนิดๆหน่อยๆผมก็ว่าพอแล้วนะครับสำหรับเจ้า DA-GARN X ตัวนี้นะ มาจุดขยับนะครับแขนงอได้ขนาดนี้ครับนี่แขนนะขาล่ะ ขาก็งอขึ้นมาได้ถึงขนาดนี้ครับนี่ ขยับได้เยอะนะครับขยับได้เยอะนะถือว่าเป็นหุ่นที่มีจุดขยับดีเลยครับนี่สมดุลตั้งยืนอย่างเท่ครับมั่นคงฮะ มาเรามาวัดความสูงของ DA-GARN X ตัวนี้กัน ดาการ X ตัวนี้สูงจากเท้าถึงเข่านี้ประมาณ 17 เซนนะครับปีกกว้างประมาณ 15 เซนครับ สูง 17 เซนปีกกว้าง 15 เซนนะครับเขาให้อะไรเรามาบ้างอย่างแรกเลยคือดาบครับนี่ เป็นอาวุธประจำตัวของดาการนะครับขอบอกว่าสวยนะ ผมชอบตรงลูกแก้วเขาเนี่ยตรงดาบเนี่ยสวยดีนะครับนี่ เล่มค่อนข้างยาวนะครับส่วนต่อมาเป็นชิ้นส่วนเปลี่ยนตรงหน้าอกนะครับนี่คือชิ้นส่วนนี้สังเกตชิ้นใสดีๆนะไม่รู้ในกล้องจะเห็นไหมอ่ะคือมันจะเป็นเหมือนรูปโลกอยู่นะครับเนี่ยเหมือนเป็นรูปของโลกอยู่นะฮะก็มันสามารถ ให้เราเลือกได้นะชิ้นใสเนี้ยจะมาใส่ในเกาะปกติก็ได้หรือจะมาใส่ในเกาะที่ เราจะเอามาเปลี่ยนเพื่อเป็นท่ายิงออกไปก็ได้นะครับคือเดี๋ยวเราก็ต้องถอดเกาะเนี่ยสีขาวอันนี้นะแล้วก็มาประกอบเข้าชิ้นนี้แทนนะครับเดี๋ยวตอนถ่ายรูปก็จะถ่ายให้ดูนะครับมันค่อนข้างที่จะเปลี่ยนค่อนข้างยากนิดนึงนะอย่างต่อมาก็เป็นบรรดากองทัพมือนะครับนี่ให้มือกลางนิ้วมา1คู่ มือกางนิ้วมา1คู่ เราก็มือกางนิ้วแต่เป็นแบบนี้ทำท่าแบบนี้มาอีก1คู่นะครับ นี่ เราก็มือถือปืน ให้มา1คู่นะครับ มือถือปืนมือกำอาวุธใช้ได้หมดเลยนะนี่1คู่ แล้วก็มือกำอาวุธนะครับนี่แต่ว่าตรงจอยตรงนี้มันสามารถงอขึ้นมาแบบนี้ได้สามารถหักมือได้นะครับ ให้มาอีก1คู่ครับ ในส่วนของมือก็หมดแล้วนะครับมาในส่วนของปืนข้างขานี่ ชิ้นนี้มันสามารถถอดแล้วเอามาประกอบเป็นปืนได้นะครับโดยใช้ชิ้นส่วนเหล่านี้มารวมกันเป็นปืนนะครับนี่ มันก็จะเป็นด้ามปืนจับแบบนี้นะครับเป็นจับสองมือแบบนี้นะ อันนี้เป็นจับข้างล่างอันนี้เป็นจับข้างบนและอันนี้ก็เป็นช่องมองตานะครับนี่ ส่วนกระบอกปืนก็จะอยู่ในแผงนี้นะครับนี่ ที่สำคัญเราสามารถถอดหมัดของดาการออกมาแล้วเราเอากระบอกปืนไปเสียบได้ด้วยนะครับนี่ กระบอกปืนเขาให้มาทั้งหมด2ชุดนะครับ ก็เล่นได้ทั้งสองข้างเลยนะครับ หมดแล้วทั้งหมดทั้งมวลของเจ้า DA-GARN X มีเท่านี้เลยจริงๆครับ ก็จากที่ดูเนี่ย มันมีส่วนที่น่าจะอัปเกรดเพิ่มได้นะครับนั่นก็คือหุ่นอีกตัวหนึ่งของดาการที่เอามารวมร่างนะนี่อย่างตรงนี้เห็นไหม ยังมีรูอยู่นะครับนี่ยังมีรูอยู่นะแล้วก็ข้างขาเนี่ย มันสามารถที่จะเอาอะไรมาเสียบอีกก็ได้นะครับนี่ ก็เดี๋ยวเราก็รอรุ้นนะครับว่า Kotobukiya จะทำตัวต่อไปของซีรีส์ดาการออกมาหรือเปล่านะครับรอดูกันนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปจับเจ้า DA-GARN X ตัวนี้ถ่ายรูปแล้วมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ เป็นไงกันบ้างครับกับ DA-GARN X จากค่าย Kotobukiya ตัวนี้สำหรับผมโปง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 ให้เลยนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะแปลงร่างไม่ได้แยกร่างไม่ได้แต่จุดขยับของมันทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับถ้าใครที่ชอบหุ่นที่ action ได้เยอะๆอย่ามองข้ามรายนี้ซีรีส์นี้นะครับ จัดว่าดีนะฮะ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงบ้างกับเจ้า DA-GARN X ตัวนี้ก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ หรือจะแนะนำติชมรายการก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้ Hobby Bear ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแต่ก่อนจากกันฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะที่สำคัญถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับหรือจะแชร์ต่อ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 ให้เพื่อนๆคนอื่นได้ดูด้วยก็จะดีมากๆเลยนะครับ วันนี้ไปละครับก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับว่าผมจะเอาตัวอะไรมารีวิวจะพาไปเที่ยวไหนจะเปิดกล่องสุ่มอะไรหรือจะพาไปกินอะไรรอติดตามชมนะครับวันนี้ไปแหละจันแน่บ๊ายบาย มัมมัมมัม